Audio Jungle.
สวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เลือกมา สาม คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับก็มีแจ้งไว้แล้วนะครับตรงช่องแสดงความคิดเห็นครับ ตัวแรกวันนี้เป็นศึกฟุตบอลตุรกีครับคู่ระหว่างเบซิกตัสพบกอสเตเป้นะครับลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่ง โดยห้าเกมที่ผ่านมานะครับเบซิกตัสชนะสองแล้วก็แพ้สามนะครับขณะที่กอสเตเป้ ชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งครับเจอกันล่าสุดบ้านเบซิกตัสเป็นกอสเตเป้นะครับชนะ สี่สอง วันนี้โจทย์ให้ทางเจ้าบ้านเบซิกตัสนะครับบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเฮเบานะครับก็ดูแล้ว ยังมองว่าน่าเชียร์นะครับเบซิกตัสเนี่ยมาตรฐานทีมดีกว่านะครับในบ้านยังพอไว้ใจได้แถมเกมล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะกาตาซารายมาด้วยนะครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะครับวันนี้สภาพทีมสมบูรณ์มากนะครับก็น่าจะไม่พลาดนะครับแค่หนึ่งประตูเชียร์ไปที่เบซิกตัส ส่วนคู่ที่สองครับฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกเกมคู่ระหว่างบาเซิลพบกับกราสฮอปเปอร์ ลงสนามเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เจ้าถิ่นบาเซิลสี่สิบเก้าคะแนนครับหัวตารางส่วนกราสฮอปเปอร์ยี่สิบเจ็ดคะแนนไปทีมโซนท้ายตารางนะครับห้าเกมที่ผ่านมาบาเซิลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งขณะที่กราสฮอปเปอร์ชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สอง โดยการพบกันในเกมล่าสุดนะครับก็เป็นกราสฮอปเปอร์ที่บุกชนะ บาเซิลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ถ้าเทียบกันณตอนนี้ต้องบอกว่าบาเซิลแข็งแกร่งกว่านะครับในบ้านก็ชนะมาสามจากห้าเกมหลังสุดวันนี้โจทย์ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับต้องลุ้นบังคับมีประตูที่สองนะครับแต่ว่าก็ยังมองว่าน่าเชียร์นะครับบอลกำลังลุ้นแชมป์นะครับหัวตารางก็เกมนี้คิดว่าชนะได้นะครับลุ้นประตูสองเชียร์บาเซิลส่วนคู่ที่สามครับเกมสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกคู่ระหว่างลูเซิร์นพบเซนต์กันเลนลงสนามเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับเจ้าถิ่นลูเซิร์นสี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนเซนต์กันเลนสามสิบเก้าคะแนนห้าเกมที่ผ่านมาลูเซิร์นชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับขณะที่เซนต์กันเลนชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนะครับ สถิติการเจอกันคู่นี้เป็นลูเซิร์นชนะมาสามจากสี่ครั้งหลังสุดที่พบกันครับโจทย์ให้เจ้าบ้านนะครับลูเซิร์นเหนือกว่าแค่เล็กน้อยนะครับก็ยังมองว่า น่าเชียร์นะครับบอล คิดว่าวันนี้เนี่ยมีแต้มนะครับมาตรฐานเหนือกว่านะครับแถมในบ้านตามสถิตินี่แข็งแกร่งสุดๆนะครับชนะมาสี่จากห้าเกมเพราะฉะนั้นเชื่อไม่แพ้ครับแล้วก็ลุ้นชนะได้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นลูเซิร์นครับเป็นสามคู่ในวันนี้ที่ฝากกันนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ